อ่าเราต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาพบกับผมแซลมอนกับ อาร์ แปด พัทอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้แซลมาแจกเครดิตฟรีห้าสิบเครดิตครับผมสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับเพียงแค่ดูคลิปจนจบนะครับผมแซลจะสุ่มทิ้งโค้ดไว้ในคลิปนะครับผมสำหรับใครที่ได้โค้ดไปแล้วเอาไปกรอกรับได้เลยนะครับผมห้าสิบเครดิตฟรีไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ไม่ต้องทำเทิร์นนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ทันรอตามใหม่ได้ในคลิปหน้าได้เลยนะครับ ไปดูข้างในเกมกันดีกว่าครับผม Midas Fortune ค่าย พี จี ครับผมวันนี้ ไป ไหลนอกไปก่อนครับผม bet สามสิบฮะ ไหลปุยหลุยไปฮะเดี๋ยวมาดูว่าจะปังอุ๊ยแต่ว่าไหลสวยนะ อันนี้ไหลนอกสวยๆเลยนะครับผม ไหลต่อวายมาลากลงมางามๆมาช็อตนี้คูณสิบเก้านี่ไงละสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เปิดแรกมากำไรเน้นๆนะครับผม สองพันเก้าร้อย ฮะ สวยๆครับผมกับ Midas Fortune โอ้เกมนี้ไม่เก่ามากนะผมแต่ยังเก่าอยู่นะ เอาว่ะ เกมนี้ไปต่อฮะ สามไม้สุดท้ายแล้ว A ลงไง เออ Y ลงงามๆอย่างเงี้ยไหลคูณไปดิ ร้อยสามสิบสองไปฮะสองไม้ท้าย ปึ๊บ A มาต่อ Y แถวสองมาครับสามสองสาม ไปครับ A มาคูณสาม โอ้โหงามๆไหลเรื่อยๆเพิ่ม bet ฮะ ไป bet ห้าสิบไปอีกสามสิบครับผมเกมนี้ไม่มีซื้อไม่มีซื้อนะครับ เข้าฟรีอย่างเดียวนะ คูณหกมาสี่ร้อยห้า คิวมา Y อุ้ยสวยจัดลายนี้มาครับผม ไหลสวยไม่สวยดูเอาครับผม สำหรับใครที่อยากจะตามนะครับเดี๋ยวแซวจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะฮะ คูณสิบเจ็ดมาว่าพันเจ็ดร้อยครับงามดอกนี้จัดไปห้าพันหกสิบ ไหลนอกสวยๆฮะ หวานเจี๊ยบโมเยลนะแบบนี้มีให้เห็น ไปฮะ ยี่สิบเจ็ดหมุนเฮ้ย scatter ขาดตัวเดียวนะ แสงลงมาแล้วอย่างนี้ต้องโผล่แล้วปะ คูณสี่ขาดตัวเดียวลงให้เออ อีกหนึ่งตัวมาครับผม scatter ลงมา มาเดี๋ยวไปดูโอ๊ยสี่ตัวด้วย มันใช้สามตัวนะครับอย่างนี้แต่ว่ารอบนี้ลงสี่นะ ไปครับดูใน feature กันดีกว่าทุกคน แล้ว K มา Y มาแถวสามแล้วโค้ดมาแล้วครับผม สำหรับใครที่เห็นโค้ดนะครับผมเอาไปกรอกรับได้เลยครับผมกรอกก่อนได้ก่อนนะ ห้าสิบเครดิตฟรีไม่ต้องฝากไม่ไม่ต้องแชร์ไม่ต้องทำเธอนะครับผมแจกกันง่ายๆฮะ สำหรับคนที่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมรอตามใหม่ในคลิปหน้าได้เลยนะครับ หกไม้สุดท้าย ห้า ยังวายยังสวยละไม้นี้มาแน่ถ้าลายแบบเนี้ย ดูดิ เอ เค มาครับงามๆครับต่อเนื่อง เฮ้ย scatter สองตัวนี้มันเพิ่มปะ ไม่แน่ใจครับผม scatter สองตัวมันจะเพิ่มหมุนให้ไหม สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้าครับ และเพิ่มบวกอีกสี่หมุนนะ ก็ว่าอยู่คุ้นๆนะครับ ไปต่อแปดไม้ท้าย ฮึบ ฮึบ ไม้ที่ห้า ฮึบ อื้อหือ สามไม้ท้ายพายุ เคลง เอาว่ะพกห้าร้อยกับหมื่นสามครับตอนนี้ เอาไม้อีก scatter ลงอีกไหลอีก อย่างนี้ยาวนะบอกก่อน อย่างนี้ยาว คูณสิบแปดไปเก้าร้อยครับผม แล้วมาวายสองสาม ฮึบ ยี่สิบสาม เก้าร้อย อุ้ยเสียดายไม่ไหล ถ้าไหลต่อนี่สวยเลยนะไม้เนี้ย ไปครับ สี่ไม้สุดท้าย ฮึบ ยังไง ยังไง แถม โอเคครับผม คุ้มแล้วครับวันนี้ สำหรับวันนี้แซวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สำหรับใครที่อยากตามเดี๋ยวแซวทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ฝากถอนระบบ auto รองรับ True Money Wallet นะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ